ครับ สวัสดีครับพี่น้อง เข้าสู่ช่องหนุ่มเมืองชลคนอีสานครับ มื้อนี้หนุ่มเมืองชลก็สิเซสิมาแชร์ แชร์ความรู้เนาะครับเนาะมาแชร์ประสบการณ์นิดๆหน่อยๆเนาะครับเนาะมา เว้าสู่กันฟังเนาะพี่น้อง ก็ ก็จะมา ให้ความรู้สำหรับน้องใหม่ครับน้องใหม่กำลังเข้ามาในวงการ กำลังหัดทำ YouTube เนาะครับเนาะบางคนก็ยังบ่ทันเข้าใจเนาะครับเนาะบางคนก็บ่รู้ว่าจะไปค้นทางใดไปค้นคว้าทางใดจั่งซี้จะเห็นครับ มื้อนี้ก็หนุ่มเมืองชลก็สิมาแชร์ประสบการณ์เรื่อง อ่าเอา บ้านใหญ่ไปห้อยไว้นำบ้านน้อยเนาะครับเนาะหรือว่าบ้านเล็กเนาะบ้านหลังที่สองหรือว่าเอาไปห้อยไว้นำ เอฟ ซี เนาะครับเนาะก็มีหลายคนที่ถาม หนุ่มเมืองชลเข้ามาว่าหนุ่มเมืองชลเฮ็ดจั่งใดว่าซั้นเอาบ้านน้อยไปห้อยไว้ เอ้ยบ้านใหญ่ไปห้อยไว้บ้านน้อย หรือว่าเอา เอาบ้านหลักไปห้อยไว้นำ เอฟ ซี เนาะครับเนาะก็ผมก็ได้ความรู้มาจากพี่ๆผู้เพิ่นมีประสบการณ์ผู้เพิ่นเฮ็ดมาก่อนล่ะครับแต่ว่าตัวนี้ก็หนุ่มเมืองชลก็อยากมาแชร์ประสบการณ์ให้พี่ๆเพื่อนๆได้รู้จักนำกันเนาะครับเนาะ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาก็ผมก็จะพาเข้าไปเนาะครับเนาะ อันนี้ก็เราก็เข้ามาในโทรศัพท์เรานี่แหละครับพี่น้อง เราก็ไปเข้าเข้า Chrome เนาะครับเนาะ เปิดหน้าโทรศัพท์ขึ้นมาเราก็ไปเข้า Chrome ครับเนาะ นี่ครับ Chrome มันก็จะขึ้นมา เราก็สิมาพิมพ์ค้นหา U อ่า วาย ที YouTube Studio อ่า In Inbox ลงชื่อเข้าใช้นะครับ Login นี่จิ้มเข้าไปเลยครับ วาย ที อ่า Studio Login เนาะครับเนาะ เราก็จะเข้าไปตัวนี้เลยเนาะครับเนาะ ครับเดี๋ยวผมจะพาไปเรากดเข้ามามันก็สิเข้ามาหน้านี้ครับเข้ามาหน้า YouTube ตัวนี้ครับ เห็นบ่ครับ เราก็ ตัวนี้มันก็สิเป็นลงลง ลงลงชื่อเข้าใช้ใหม่เนาะครับเนาะเว้าดีแต่ว่าเราเราบ่ไปตัวนี้ครับ แล้วแล้วแล้วเป็นหยัง อ่า ไผมาไผไผมาก็ว่าคันเรามาเข้านี่เอ้าไปไสล่ะ <laughs> อ่าผมไปใหม่ครับผมไปใหม่ ครับบางคนเข้ามาหน้านี้ก็ว่าไป YouTube Studio โดยตรงพาไปตัวนี้มันก็พามาหน้านี้ครับเห็นบ่ครับ มันก็สิพามาหน้านี้ครับมาหน้าหลัก เป็นอ่า YouTube หกเหลี่ยมเนาะครับเนาะ มันก็สิมาจั่งซี้แต่ว่าผมบ่ให้ไปตัวนี้ครับ แต่ให้มาตัวนี้ครับให้เลื่อนลงไปเนาะครับเนาะ เลื่อนลงมาเรื่อยๆครับพี่น้อง นี่ครับ มันสิมีคำว่าอ่า ลงชื่อเข้าใช้นี่ครับ คือ อ่า ตัวนี้มันมันภาษาอังกฤษเพิ่นสิเอิ้นว่า อ่าอิหยังเกาะเพิ่นว่า เป็นภาษาไทยมันก็สิว่าให้ ลงชื่อเข้าใช้เนาะ ตัวตัวข้างบนนี่มันเข้าเข้าสู่ระบบเนาะครับเนาะ ตัวนี้มันเข้าสู่ระบบอ๋อ login เข้าสู่ระบบ แต่ว่าตัวนี้ลงลงลงชื่อเข้านี่ครับ เห็นบ่ครับ เห็นบ่บ่ค่อยเห็นเนาะนี่ครับ มันสิขึ้นคำว่านี่ครับน้องใหม่ครับเบิ่งเบิ่งเบิ่งนำผมนะครับเด้อเห็นบ่ครับ เดี๋ยวผมก็ซูมให้เต็มที่แล้วเนาะเฮาสิมาหน้านี่เห็นบ่ครับ ผมพาจิ้มไปเลยครับนี่ ไปเลยครับเด้อ เอานี่ไง <laughs> โอ้ยมันเฮ็ดให้ผมสับสน ครับ นี่เด้ ผมบ่ได้เปลี่ยนบัญชีครับเนาะผมก็กลับเข้าไปในสตูดิโอผม เอาเอาใหม่เอาใหม่ นี่ล่ะครับ มันก็เขาพาเขามาหน้านี่ครับ เขามาหลังบ้านเฮาเลยครับ หลังบ้าน YouTube เฮาครับ เห็นบ่พี่น้อง เฮาก็ขยายเบิ่งครับพี่น้อง มันก็สิมีไม้เท้ากายสิทธิ์อยู่ซ้ายมือเฮาเห็นบ่ครับ นี่ครับ ไม้ไม้เท้ากายสิทธิ์นี่ครับ พอพอมันเข้ามาหน้านี่ ครับ เฮากดปุ๊บเข้ามา มันเข้ามาหน้านี้เฮาก็ไปกดไม้เท้ากายสิทธิ์เลยครับ พอพอเฮากดแล้วเฮาก็ย่อลงเบิ่ง มันสิมีคำว่า เพิ่มส่วนนี่ครับ อยู่ขวามือ เห็นบ่ พี่น้อง มันจะมีคำว่าเพิ่มส่วนเฮาก็ไปกดเพิ่มส่วน เฮาก็มานี่ครับ มันก็จะขึ้นแถบนี้มาครับ มาเฮาก็อ่านมาเรื่อยๆครับ อ่านลงมาข้างล่างนี่แหละครับ เบิ่งผมขยายให้เบิ่งครับ นี่ครับ มันก็สิมีคำว่า ช่องเด่นนี่ครับ เห็นบ่ครับ เฮาก็ไปจิ้มคำว่าช่องเด่นครับ บาดนี้มันมันสิขึ้นมา หลังจากมันเฮากดช่องเด่นแล้วมันสิมีมีคำว่าให้ให้เฮา ให้เฮาเขียน คำบรรยายอยู่นี่ใส่ครับเฮาสิเขียนว่าคำว่า ช่องหลักของฉัน เนาะ ช่องหลักของฉันหรือว่า อ่า บ้านรองของฉันเฮาก็เขียนลงไป ก็เขียนตัวนี้ก่อนครับ เดี๋ยวผมจะลองเขียนว่าบ้านหลักเนาะ ผมก็เป็นงงๆอยู่ครับ มันบ่ได้เฮ็ดโดนนี่ครับ เฮาก็เขียนแล้วนี่ครับ ขยายเบิ่งอีกก็ได้ครับ พอเราเขียนข้อข้อความตัวนี้เสร็จเฮามันก็สิมีช่องใดก็ได้บน YouTube นี่ครับ คือคือคือผมได้เพิ่มส่วนหนึ่งไปแล้วเนาะครับเนาะผมบาดนี้ผมก็สิพิมพ์หา สมมุติว่าผมจะพิมพ์หาอ่าบ่าวอุบลเนาะครับเนาะ อุบล นี่ครับ มันก็สิขึ้นมาเป็นบ่าวอุบลก็ตัวนี้มันก็สิเป็นบ่าวบ่าวอุบลคน คนเมืองเลยครับ บ่าวอุบลคนเมืองเลยก็ เฮาก็เลื่อนมาทางหน้ามันสิมีช่องสี่เหลี่ยมนี่ครับเฮากดเครื่องหมายถูกก็ได้ครับนี่เฮามากดเครื่องหมายถูกปั๊บนี่ พอพอเฮาพิมพ์ชื่อยังบ่ทันจบแต่ว่าแต่ว่าชื่อที่เฮาต้องการมันขึ้นมาเนาะครับเนาะ เฮาก็มาติ๊กเอาว่าเออนี่เฮาได้บ่าวอุบลคนคนเมืองเลย มันก็สิขึ้นมาหลังบ้านเฮาเลยครับ นี่ครับ มันเฮาเลื่อนมาข้างหลังมันก็สิขึ้นมาบ่าวอุบลคนเมืองเลย Channel คันเฮาโอเค เฮาโอเคแล้วพี่น้องหรือว่าเฮาต้องการเอาเอาเอาบ่าวอุบลคนอื่นมาอยู่อีก ผมจะเขียนคำว่า คนพัทยา นี่ครับมันก็สิขึ้นมาบ่าวอุบลคนพัทยาอีกเนาะครับเนาะ เฮาก็ติ๊กเอาครับสมมุติว่าเฮา เฮาต้องการจะเอา บ่าวอุบลคนพัทยามามาเป็น อ่าช่องแนะนำเฮาเนาะครับเนาะ มันก็จะเฮาติ๊กเครื่องหมายถูกแล้วเฮาเลื่อนมาเบิ่งข้างหลังครับนี่ครับมันก็สิขึ้นมาจั่งซี้ครับ บ่าวอุบลคนเมืองเลยบ่าวอุบลคนพัทยาพัทยาบ่าวอุบลอ่า คนตะการพืชผลก็มี <laughs> แต่ว่าตัวนี้เฮาเฮาบ่เอาเฮาก็ไปติ๊กออกครับ ที่ช่องที่เฮาบ่ต้องการนี่เฮาเฮาก็ไปติ๊กออกเด้อครับเด้อ นี่เฮาก็ไปติ๊กออก ใช่แน่ เฮาเลื่อนไปเบิ่งแหน่ หนุ่มเมืองชลคนอีสาน <laughs> มานำกันครับบางทีมันมาเป็นแถบเลยครับ นี่ครับ นี่ครับมันมันก็สิมาเป็นแถบเลยครับ เห็นบ่ เอ้าไปไสแล้ว นี่ครับมันสิมาจั่งซี้ที่ที่ที่เราบ่ที่เราบ่ต้องการนี่เราลบออกเลยครับนี่ลบลบกับนี่ก็ได้ครับเราเลื่อนเราติ๊กติ๊กชื่อแล้วมันสิมีมีเครื่องหมายลบอยู่ทางหลังเนาะเออมันสิเป็นไอ้ไอ้ถังขยะอยู่ข้างหลังครับนี่สมมุติว่าผมได้ชื่อมาสองคนนี่แล้วเนาะครับเนาะ ได้มานี่ผมก็โอเคบาดนี้ สมมุติว่าผมได้โอเคแล้วผมก็ย่อลงบาดนี้ครับ สมมุติว่าเราต้องการแล้วเนาะครับเนาะเราต้องการบ่าวอุบลคนเมืองเลยบ่าวอุบลคนพัทยา เรียบร้อยแล้วเราก็เลื่อนลงมาเลื่อนขึ้นไปนี่เราสิเห็นคำคำว่าสิ้นสุดครับ คำว่าสิ้นสุดเราก็กดสิ้นสุด ครับ พอเรากดสิ้นสุดแล้วแล้วบาดนี้เป็น เราก็สิมาเบิ่งอยู่เทิงมุมจอขวามือใต้รูปโปรไฟล์เรามันสิขึ้นสีฟ้านี่ครับสีฟ้านี่มันสิหมายความว่าอ่าเผยแพร่ครับ เดี๋ยวผมสิขยายขึ้นให้เบิ่ง พี่น้อง เห็นบ่ นี่ครับมันจะขึ้นว่าเผยแพร่เราก็มาติ๊กเผยแพร่อีกเทื่อหนึ่งครับมันก็จบเลย เรียบร้อยครับเพิ่นก็บันทึกให้เราแล้ว ครับ นี่ครับ มาเบิ่งบาดนี้ผมสิพามาเบิ่ง นี่เห็นบ่พี่น้อง นี่ช่องแนะนำเฮา มันก็สิเรียงกันลงมานี่ช่องเด่นของคุณบ้านดักของฉัน บ่าวอุบลคนพัทยา บ่าวอุบล อ่า คนเมืองเลย จั่งซี้ครับ อันนี้คือคือบ้านที่ผมใส่ไว้เรียบร้อยแต่ก่อนเนาะครับเนาะ สี่ สี่หลังนี่ สี่หลังนี่ก็เป็นบ้านผม ผมก็ใส่ไว้แต่ก่อน แม่นบ่ครับ บ้านนี้พอเราต้องการไผแนะนำไผ เราก็มาเฮ็ดคือเก่าครับ มาเริ่มต้นอีกคือเก่าเนาะ สมมุติว่าเราอยู่ อยู่ใน อยู่ในหน้านี้คือเก่าเนาะ เราก็ไปเพิ่มเติมอีกคือเก่าครับพี่น้อง เห็นบ่เพิ่มเติม นี่มันสิมีเพิ่มเติมอยู่นี่ เห็นบ่ มันก็บ่อยากเห็นปานใดดอก กล้องผมก็ได้ นี่ครับ มันก็สิเป็นไปเพิ่มส่วน เรากดเพิ่มส่วนอีก เราก็มาตัวเก่าครับ นี่ครับ เห็นบ่ บ้าน เอ่อ ช่องเด่นนี่ เราก็ไปช่องเด่นเรานี่คือเก่า มานี่หน้านี้เนาะครับเนาะ อ่ะ มันสิขึ้นมาหน้านี้ เราก็สิพิมพ์หยังบาด เราสิพิมพ์ว่าช่อง ช่องเด อ่า บ้านดักของฉัน หรือว่าโปรดติดตามบ้านดักของฉัน อย่างนี้ อ๋อ บ้านเราก็ บรรทัดที่สองข้างล่างลงมานี่ เราก็มาพิมพ์หาบ้านเรา สมมุติว่าเราสิเอาบ้าน บ้านใดเข้ามาอยู่นำ เราก็พิมพ์หาชื่อเพิ่น มันก็สิขึ้นมา เราก็ติ๊กเอาเนาะครับเนาะ ติ๊กเอาแล้วเราก็มาบันทึกคือเก่า มันสิมาสิ้นสุดอยู่นี้ครับ อยู่มุมนี้ เห็นบ่ครับ สิ้นสุดอยู่นี่ มันก็สิมาสิ้นสุด พอเรากดสิ้นสุดแล้วครับ สิ้นสุดปั๊บ มันก็สิพาให้เราไปเผยแพร่เนาะครับเนาะ คือสมมุติผมเฮ็ดแล้วนะครับ ผมก็เฮ็ดแล้วแล้วผมก็จะตกกลับออกเนาะครับเนาะ พอเราไปกดเผยแพร่แล้วบ้านหลักบ้านอันนี้เราก็สิเรียงกันลงมาอยู่นี่ ถ้าสมมุติว่ามันกลับมาหน้านี้หน้าเก่าครับ กลับมาหน้านี้เราก็มาเลื่อนหาไม้เฒ่ากายสิทธิ์อีก ใช่แล้วไม้เฒ่ากายสิทธิ์เรานี่ครับ เห็นไม้เฒ่ากายสิทธิ์อยู่ซ้ายมือ มันก็สิไปคือเก่า นี่ครับ บ้านที่เราแนะนำมันก็สิมาเรียงกันอยู่นี่ เห็นบ่ครับ <laughs> สมมุติว่าเราสิแก้ไขนี่ครับ เพราะว่าเราสิแก้ไขเราก็เลื่อนมาทางนี้เห็นบ่จุดสามจุดนี่ครับ สมมุติว่าเราบ่เอาเราก็มาแก้จุดนี่หั้นเด้นี่ มันสิว่านำออก แก้ไขเนื้อหา แต่ว่าเราบ่นำออกเรามาแก้ไขเนื้อหา มันก็สิให้เรามาแก้หน้านี้ครับ ผมก็สิแก้บางหั้นผมเขียน เห็นบ่ครับ แก้ไขเนื้อหา ผมก็สิเขียนใหม่บาดนี้ ผมก็สิเปลี่ยนว่าเป็นทีมงาน ทีมงานของฉัน เห็นบ่ครับ พอเรียบร้อยแล้ว ทีมงานของฉันผมก็สิไปกดบันทึกบาด สิ้นสุด ครับผมกดสิ้นสุดเดียวเด้อผมก็จะ มากดเผยแพร่ อยู่มุมนี้เห็นบ่ครับ เผยแพร่มันก็เรียบร้อยแล้วครับ ครับมันบันทึกเรียบร้อยมันเผยแพร่เรียบร้อยแล้วผมก็มาขยายเบิ่งบาดนี้ เห็นบ่ครับ ช่องเด่นของคุณทีมงานของฉัน ครับเห็นบ่ เรียบร้อยครับครับสำหรับ คลิปนี้คันเป็นประโยชน์ก็ขอขอบคุณนะครับเด้อขอขอบคุณผู้ที่เข้ามาเยี่ยมชมครับขอขอบคุณผู้ที่เข้ามาติดตามครับ เป็นประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์ให้ผมนำเนี่ย ครับสำหรับมื้อนี้ก็เอามาฝากมาตอนไว้ส่ำนี้นะครับมีหยังก็ อยากให้หนุ่มเมืองชลแนะนำก็เม้นมาครับเม้นใต้คลิปเด้อครับเด้อ เม้นใต้คลิปไว้แล้วหนุ่มเมืองชลก็สิเข้าไปตอบแล้วก็จะมาเฮ็ดให้เบิ่งอีกที่คันยังบ่ทันได้เข้าใจครับ สำหรับคลิปนี้หนุ่มเมืองชลก็ขอ กล่าวคำว่าสวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าเด้อครับเด้อบ๊ายบายครับ